จะซ้อมอีกไหมซ้อมอีกทีนึงไหม โอเค ค่ะ ไปกราบไปมาได้เลย ค่ะ
ค่ะและในลำดับต่อไป ขอ
ร้ายประชาชนและ เสียชีวิตนะคะซึ่งทางสำนักงานปภจังหวัดปราจีนบุรีได้ดำเนินการประสานการช่วยเหลือนะคะในเรื่องของการค่าจัดการศพและก็ค่าสงเคราะห์ ครอบครัวผู้ประสบภัยก็ประกอบด้วยนะคะเป็น เงินจากค่าจัดการศพตามระเบียบเงินทดรองราชการเพื่อช่วยเหลือประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะคะจำนวน สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทและก็เป็น กรณีที่ผู้ประสบภัยเป็นผู้เสียชีวิตนะคะเราจะพิจารณาช่วยเหลือเป็นเงินสงเคราะห์ครอบครัวเพิ่มอีก สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้น ห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทและอีกส่วนหนึ่งก็คืออยู่ในระหว่างการขอรับการสนับสนุนช่วยเหลือผู้เสียชีวิตจากการมอบเงินค่า จัดการศพและเงินสงเคราะห์ครอบครัวตามระเบียบเงินทองราชการเพื่อช่วยเหลือกรณีฉุกเฉินปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองค่ะ
ไปได้ค่ะประจำ
มี เหตุเกิดในพื้นที่นะครับทาง ราชการก็ช่วยเหลือตามระเบียบนะครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ยมันก็เป็น ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการช่วยเหลือประชาชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับซึ่งก็ได้ดำเนินการซึ่งที่ผ่านๆมาเนี่ยกรณีเกิดความเสียหายเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับอะไรเนี่ย หรือว่าทรัพย์สินเนี่ยทางอบตเขาก็หรือท้องทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเขาก็ดำเนินการตามระเบียบอยู่แล้วนะครับแต่ว่ากรณีที่ผ่านมาเนี่ยหรือว่าเป็นเรื่องของเกษตรเนี่ยเขาก็ ช่วยเหลือนะครับ พืชผลเสียหายอะไรเนี่ยมันก็มีระเบียบรองรับอยู่แล้วแต่ว่า กรณีล่าสุดเนี่ยมีการเสียชีวิตนะครับซึ่ง ท้องถิ่นเนี่ยพิจารณาแล้วเนี่ยเงินไม่เพียงพอก็เลยขอไปทางปภเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ ให้ความช่วยเหลือมาตามระเบียบกระทรวงการคลังนะครับด้วยความที่เป็นหัวหน้าครัวเรือนด้วยก็เลย ได้เพิ่มเติ มนะครับรวมทั้งสิ้นก็ เอ่อเท่าไหร่นะห้าหมื่น จำยอดไม่ได้แล้ว
ครับผมห้าหมื่นกว่าบาท
นะครับ ห้าหมื่นบาทนะครับแล้วก็ในส่วนของราชประชานุเคราะห์ก็มีส่วนที่ช่วยเหลือ อีกจำนวนหนึ่งนะครับซึ่งในราชประชานุเคราะห์เนี่ย ทางจังหวัดก็ได้ดำเนินการประสานงานให้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับที่อยู่ระหว่างการประสานงานก็คือในเรื่องของกองทุนสงเคราะห์แม่ยกซึ่งทางจังหวัดได้ประสานไปแล้วนะครับแล้วก็รอการพิจารณาจากคณะกรรมการที่ส่วนกลางนะครับก็หลักๆเบื้องต้นตอนนี้มีอยู่สามส่วน
อ๋อ ครับผม อ๋อ
นะครับ
ก็ฝากถึงประชาชนท่านอื่นหน่อยครับที่ได้ผลกระทบเกี่ยวกับช้างเนี่ย
ก็ช่วงนี้ก็ตะกี้เมื่อสักครู่ต่อยอดเมื่อสักครู่ก็คือว่า
ก็ ดีใจ อันดับหนึ่งน่ะ เพราะว่าเพิ่นมีหน่วยงานมาช่วยเหลือ แต่ใจจริงอ่ะ อยากให้แบบว่าสร้างอ่ะ มันเป็นคนเฮ็ดให้ ไอ้ ยายอ่ะ แม่ แม่แม่หนูเนี่ยตาย ก็อยากให้มีแบบว่าสร้างอ่ะ ที่เป็นหน่วยงานของหยังก็แล้วที่เป็นของสร้างอะนะ ให้เขารับผิดชอบตรงนี้ให้เป็นเงินแบบเป็นก้อนมาแบบจังสันจังสี่มาซอยเหลือนะบ่แม่นว่า ให้ไปเอาตรงหน่วยงานนู้นหน่วยงานนี้หน่วยงานนี้ไม่รู้หน่วยงานไหนงงไปหมดเพราะว่าเราก็เป็นคนชาวบ้าน ธรรมดาธรรมดาไม่รู้อีโหน่อีเหน่ไม่รู้อะไรเป็นอะไร คืออยากให้มีแบบว่าโครงการที่แบบว่าต้องช่วยเหลือ เพราะว่าช้างเนี่ยมันเป็นช้างของแบบ ของอะไรล่ะ ที่แบบว่า เขาเรียกอะไรล่ะ
อืม
ที่มีความ คุ้มครองอ่ะ
อ่า
ห้ามทำร้ายห้ามอะไรอย่างเงี้ยแต่พอช้างทำทำอันตรายคนเนี่ย
ครับ
แล้วแล้ว แล้วยังไงล่ะ มันไม่มีมาตรการตรงนี้ช่วยเหลือ ต้องไปขอความช่วยเหลือทางตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยอยาก
อืม